SuperCapacitor นะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งที่สามารถจ่ายกระแสออกมาได้ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะครับเป็นกระแสชั่วขณะนะครับซึ่งมันเหมาะมากสำหรับการเอามาใช้ในเรื่องของเครื่องเสียงรถยนต์ในเรื่องของการสตาร์ทรถยนต์นะครับทีนี้เนี่ยในระบบ สิบสอง โวลต์เนี่ยเราต้องใช้ถึง หก ลูกกันเลยทีเดียวนะครับแน่นอนครับราคามันค่อนข้างแพงจุดเด่นของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะ ใช้แรงดันไฟฟ้าเนี่ยจนเกือบศูนย์โวลต์ได้เลยนั่นเองครับคือมันสามารถที่จะดึงค่า อี โอ ดี ได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะนั้นเนี่ย ในส่วนของ capacitor SuperCapacitor ตัวนี้นะครับสามารถที่จะใช้งานกับระบบ Spot Welding ที่เป็นเครื่องเชื่อมจุดทั้งหลายทั้งแหล่ที่ใช้ กระแสสูงชั่วขณะได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นี้ตอนนี้ก็ผมก็ดำเนินการประจุไฟอยู่ที่ไม่เกิน สาม โวลต์ครับตอนนี้ประจุไว้ที่ สองจุดสี่ โวลต์กระแสหยุดไหลแล้วตอนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการประจุจะเป็นประมาณนี้ดังนั้นนะครับ switching ที่ใช้กับ Spot Welding ได้เพียงแค่ต้องใช้